สวัสดีครับผมวันนี้ ผมก็ ขอเป็นตัวแทนเนาะเป็นตัวแทนสายบุญพี่ๆน้องๆนะฮะทุกๆท่านที่ร่วมทำบุญ นะฮะโลงศพในครั้งนี้ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานนะครับ ที่ทำโลงศพของส.บุรพาอุดรธานีนะครับ ก็จะมาดูว่า โลงศพทุกใบที่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนได้ร่วมกัน นะฮะบริจาค นะครับ ทำบุญ เราก็จะมารับโลงศพจาก ที่โกดังนี้นะครับแล้วก็มุ่งสู่ไปที่วัดป่าชัยมงคล ที่หนองวัวซอนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ และขอให้ ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะฮะของ โรงงานนะครับทำโลงศพของส.บุรพานะครับอุดรธานีเรานะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นชุดที่เราจองไว้นะครับ ก็มาดูนะครับด้านในนี้เขาก็จะประกอบตามออเดอร์นะครับ ที่ ลูกค้าสายบุญนะฮะที่แจ้งความประสงค์มาต้องการสั่งซื้อโลงศพ เพื่อจะเอาไปมอบทำบุญ ในส่วนของวัดต่างๆนะครับผม อ่าสองใบนี้เมื่อเช้าได้รับมาสองใบนะครับจากเพื่อนสมาชิกสองท่านนะครับ นำมาสมทบทุนเพิ่มสองใบด้วยกัน ตอนนี้เราก็ได้ลงทั้งหมดนะครับ ประมาณอยู่ที่ห้าสิบใบนะครับผมห้าสิบใบต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับสายบุญที่ร่วมกันบริบริจาคนะครับมากับกลุ่มกอง อ่ากองบุญของ ทีมพี่เชฟนะครับกับเฮียอุ้ยแล้วก็เจ๊ปูนะครับแล้วก็น้องเอิญนะครับที่เราได้จัดทำ ทำบุญมอบโลงศพในครั้งนี้นะครับนี่นะครับสองใบที่แจ้งมาเมื่อเช้านี้นะครับตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยสำหรับห้าสิบใบนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการนับจำนวนแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่า จำนวนโลงได้ครบหรือเปล่าอันนี้น้องก้าวนะครับน้องก้าวเปิดดูด้านในของโลงศพนะครับผมก็กำลังตรวจเช็ครับสินค้ากันเพื่อที่จะนำขึ้น รถบรรทุกหกล้อนะครับผมน้องก้าวตรวจ คิว ซี อย่างดีนะฮะน้องก้าวเรา ครับ ก็ใช้รถหกล้อคันใหญ่เลยนะครับ ได้รับการสนับสนุนจาก ร้านส.บุรพานะครับหีบศพอุดรธานีที่จะนำโรง ไปส่งมอบกับคณะเรานะครับที่ อำเภอ หนองวัวซอนะครับที่วัดป่าชัยมงคล นะครับผม นี่ก็ ลำเลียงนะฮะลำเลียงโลงขึ้นรถหกล้อนะครับ เพื่อที่จะ เดินทางไปพร้อมกันนะครับ จริงๆแล้ว พี่เชฟกับทางเฮียอุ้ย คิดว่าเราจะทำกันไม่ใหญ่นะฮะคิดว่าจะทำสายบุญกันแค่พอประมาณแต่ว่าด้วยทานน้ำใจนะครับของพี่ๆสมาชิกสายบุญไม่ว่าพี่ป้าน้าอาน้องๆทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญปีใหม่นะครับก็ได้จำนวนห้าสิบใบกันทีเดียวนะครับผมตอนนี้ก็โรงก็ขึ้นรถบรรทุกหกล้อเรียบร้อยนะครับก็จะทำการ เดินทางต่อนะครับตอนนี้รถก็มาถึงหน้าทางเข้าวัดนะครับวัดป่าชัยมงคลนะครับผมก็เดินทางมาถึงตรงหนองวัวซอเนี่ยฮะตรงนี้ทางเข้าวัดนะครับวัดป่าชัยมงคลห้าร้อยเมตรเข้าไปเลยนะครับผม บรรยากาศภายในวัดนะครับก็จะมี พี่ป้าน้าอานะครับ มาให้การต้อนรับนะครับแล้วก็ในกลุ่มของอ่า กู้ภัยนะครับกู้ภัยทางหลวงนะครับน้องๆก็มาช่วยในการลำเลียง โลงศพนะครับเข้าไว้ในศาลาเพื่อจะทำพิธี ส่งมอบให้กับทางหลวงพ่อนะครับหลังจากที่เราส่งมอบเสร็จนะครับ หลวงพ่อก็จะเรียกนะฮะในส่วนของวัดต่างๆในเขตพื้นที่หนองวัวซอเข้ามารับนะครับ วัดไหนมีความจำนงต้องการโลงศพกี่ใบก็สามารถประสานเข้ามารับได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกู้ภัยนะครับจะเป็นกู้ภัย อสันโตหรือว่าจะเป็นกู้ภัยน้องใหม่นะครับกู้ภัยทางหลวง นะครับก็เตรียมพร้อมเข้ามารับได้ที่วัดนะครับนี่น้องๆก็มารอ standby นะครับเพื่อที่จะช่วย นำโลงศพนะครับที่เรานำบริจาคให้กับทางวัดในครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าจัดเก็บด้านในนี่ครับ ทางวัดก็จดทะเบียนนะฮะเป็นมูลนิธิพุทธประพุทธประทีปธรรมนะครับ ของวัดป่านะครับชัยมงคลนะครับ ก็เดี๋ยวบอกบุญต่อนะครับก็จะมี โครงการของหลวงพ่อนะครับจะทำเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับสำหรับแพ็คน้ำเพื่อแจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนนะครับตัวนี้ก็ พี่ๆน้องๆสายบุญทุกท่านก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญได้นะครับที่วัดป่าชัยมงคลนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับแจ้งพี่ๆ เพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะลำเลียงนะฮะในส่วนของโลงศพนะครับเข้าไปในพื้นที่ศาลานะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เราเรียบเรียงโลงศพเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการ นะครับการทำพิธีมอบให้กับหลวงพ่อนะครับ หลังจากพิธีมอดเสร็จนะครับ หลวงพ่อก็จะประสานให้กับรองประธานแล้วก็คณะกรรมการของทางวัดนะครับ
ที่โยมเขาซื้อซื้อถวาย ก็เลยขายได้เงินมา ล้าน ไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยมาตั้งมูลนิธิหลวงพ่อคำแพงอัตตสันโต ที่ไปที่มานะ เมื่อตั้งมูลนิ